สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง
ว้าวว้าวว้าวฝาเอ็มมีค่าแจกมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร เพียงแค่ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเก็บฝาไว้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้า และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย จับจริง แจกจริง ทุกสัปดาห์ แจกมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ติดตามรายละเอียดได้ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือทีมกิจกรรม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า หนึ่งร้อย ทีมทั่วประเทศ ลุ้นรับรางวัลทันที ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการต้องแม่นนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยปกตินะครับเราจะดูรายการกันบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงแต่วันนี้เราเขาดาวนะคุณเยสนะสวัสดีคุณหนอลืมสวัสดี
ครับ ครับผม สวัสดีครับครับครับผมขังซะแล้ว
นะฮะ ขัง
ครับผม
คือ
ออกไปหน้าห้องออกไปนอกสตู
ออก แล้วเขาเข้ามาได้ไม่ได้เขาล็อกประตู
กลับเข้าไม่ได้ ครับผม ครับครับผม
นะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับผมเราจะจัดรายการกันถึงวันศุกร์เท่านั้นนะที่เป็นรายการสดนะ
ใช่แล้วนะฮะ ครับผม
ที่เป็นรายการสดเราจะจัดกันถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาดาวรายการ
ฮะ
นะครับในพอวันศุกร์ปุ๊บจะครบรอบรายการหนึ่งปีที่เราทำมากับทั้งช่อง Happy Home ที วีแล้วก็มงคลแต่เราไม่ได้ไปไหนท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
เราจะ move ตัวเองลงใต้ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำอื่น
เหมือนเหมือนพี่โอวงซีเปีย
ครับผม นะฮะ
ลงใต้ดิน
ครับผมจากบนดิน
จากบนดินลงใต้ดิน
ลงอันนี้พูดถึงอันนี้พูดถึงเรื่องของรายการหรือตัวเลขครับครับผม
คุณไม่รู้ว่ารหัสลับจากดวงดาวเนี่ยมันมีผลต่อความร่ำรวยของเรา
อ๋อ
นะครับผมคนเราเนี่ยเกิดมามีบัตรประชาชน
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์เลขที่เราถอดรหัสเป็นตัวเลขอิทธิพลของดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ฮะ ฮะ อ่า
แล้วก็ดาวเกตราหูดาวเกต
ครับ
อาทิตย์กำลังหนึ่งอะไรเงี้ยลงไล่ขึ้นไปเนี่ย
อืม
พอจับคู่กันแล้วเป็นคู่ธาตุ
ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลทีนี้จะให้พูด เยอะ
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บคนเริ่มไม่เชื่อแล้ว <laughs> ครับผมนะฮะ
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้
ผมจะบอกว่าอย่างนี้นะฮะคือในส่วนของรายการของเราเนี่ยนะครับผมนะในตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีการนำร่องในเรื่องของการจัดเสียงอะไรฝนตกอ่ะ
ครับผม ครับผม เอ่อไดเป่าผมไดเป่าผม
อ๋อตกใจนะครับเรามีการนำร่องนะฮะในเรื่องของการดูดวงในหลาย ๆ รูปแบบนะครับอันนี้บอกกล่าวกันเอาไว้นะฮะแต่ว่านะครับสิ่งหนึ่งก็คือเราพัฒนามานะครับผมนะจากการดูดวงผ่านทาง
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะครับซึ่งหมอต้องเองเนี่ยนะฮะก็ทำเป็นเป็นเจ้าแรก
ครับ
นะครับพัฒนาต่อเนื่องมานะฮะเป็นรูปแบบของการดูดวงผ่านทางไลน์
ผมเป็นเจ้าแรกนะครับ
นะครับผมนะฮะและแน่นอนทุกๆ ครั้งที่เรานำร่องไป
ครับ
นะครับผมเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราจะมีอกร่องตามมานะฮะมีเหล่าบรรดาคนที่จะติดตามติดติดตามในรูปแบบเดิมๆเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นเรื่องปกตินะฮะนี่ต้องทำใจแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่างนี้ฮะสิ่งสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยนะครับผมก็จะต้องนำร่องต่อไป
ครับ ครับผม
นะฮะ step ต่อไปของเรานั่นก็คือนะครับผมนะฮะการดูผ่านทาง
นะครับ
เฟซบุ๊กนะครับและทาง YouTube นั่นเองนะครับผมนะกติกานะทำความเข้าใจกันง่ายๆ
ครับผม อ่าอ่าอ่า
ผมลองให้คุณเป็นคนอธิบายบ้างในเรื่องของกติกา
คืออย่างนี้คุณเข้าไปใน Facebook หรือในไทม์ไลน์หมอต้องเนี่ยคุณจะเห็นหน้ากระดานเข้าไปที่ต้องจิตติดจรวดนะครับหรือเข้า
ฮะ
Google แล้วพิมพ์คำว่า
ครับ
หมอต้องหรืออะไรก็ได้มันจะขึ้นมาอันนี้เป็นหน้า Facebook ผมนะครับ
ครับ
นะฮะดูก่อนนะฮะอ่านี่เอิญล่าสุดเป็นรูปของคุณชาคริตไปเขียนยันให้เขา
นี่ ครับผมนะฮะอันนี้คือ
นะครับเพราะว่าเขามาร่วมบุญเรานั่นเองนะครับ
ฮะ นะฮะ
อ่าทีนี้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บผมอาจจะไปตั้งกระทู้หัวกระดานไว้ว่าดูดวงสมมุติผมตั้งว่าดูดวงวันที่สามเดือนมิถุนายน
รีเฟกมาต้องอ่า วัด ครับผม
อ่ามิถุนาอ่าสมมุติพฤษภามิถุนา
ณวันนี้เนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ด
นะฮะ ถูกต้อง
นะครับณวันนี้นะคือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคำว่าดูดวงหัวข้อนะดูดวงวันที่สามมิถุนายนนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณต้องการมารู้ดวงของคุณ
อืม ใช่ ผมอาจจะใช้คำนี้ว่าดูดวงออกอากาศ
อ่า
ดูดวงวันนี้เพื่อออกอากาศวันที่สามใช้คำนี้จะได้ชัดเจนปุ๊บ
อ่า ครับผม
คุณก็ไปพิมพ์หญิงเพศอะไรวันเดือนปีเกิดคำถามที่ชัดเจนทิ้งไว้เลยทิ้งไว้ในกระทู้ในไทม์ไลน์เอาช่องทางใดช่องทางหนึ่งเอาให้พืชเลยนะเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ ฮะ อืม
เราจะจัดรายการแบบอัดไว้ก่อนนะครับอัดเงี้ยตั้งกล้องอัดไว้แล้วเอาคำถามของคุณที่คุณส่งมาเนี่ยอ่านออกรายการเป็นรายการอย่างเงี้ยจัดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็อัพขึ้น
ครับ อืม
Facebook หรือว่าอ่า
ครับ
เป็นรายการสดให้คุณได้ดู
นะฮะย้ำนะฮะว่าให้คุณเขียนในคอมเมนต์นะ
ครับผม
นะครับไม่ใช่ไปโพสต์หน้าเพจนะอันนี้ทำความว่า
เขียนคอมเมนต์ในใต้กระทู้
โพสต์ปุ๊บเราลบนะฮะถ้าเป็นโพสต์ผ่านทางหน้าเพจลบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทะลุแตกมากเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
อืม ใช่ เช่นเช่นเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นยันมงคลจักรวาลมีคนไปโพสต์ใต้กระทู้ว่าสาธุสาธุอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็โพสต์ใต้นี้แหละใต้ใต้แคปชั่นที่เราตั้งไว้ให้อาจจะเป็นรูปผมกับเยสแล้วบอกว่าดูดวงออกอากาศวันที่สาม
อ่า อ่า
แล้วคุณก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดคำถามที่ชัดเจนมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราสองคนได้คำถามมาแล้วเรามาจัดรายการแบบนี้แล้วก็โพสต์แปะไปว่ารายการต้องแม่นคุณก็เข้าไปเปิดดูคำตอบของตัวเองในรายการ
ฮะ อ่า ครับ เข้าใจนะฮะกติกาง่ายมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะฮะแต่ย้ำว่าตรงนี้นะฮะว่าในส่วนของการดูดวงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรูปแบบนี้เนี่ยฟรี
อืม ครับผม
นะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับทาง ไลน์นะฮะต้องจิตออนไลน์ เอส เอ็ม เอส อาจจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่
ครับผม
เพราะอันนั้นใช้ได้
ฮะ
สี่เจ็ดศูนย์ใช้ได้
สี่ สี่ศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ดใช้ได้ครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะ เอส เอ็ม เอส อาจจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่
ครับ
นะครับทาง ไลน์ นะครับกับทาง เอส เอ็ม เอส และทาง Facebook นะครับผมนะฮะทาง ไลน์ ก็จะเป็นทางไทม์ไลน์นะ
ครับผม
เราก็จะโพสต์แบบเดียวกันนะครับผมนะฮะดูดวงออกอากาศวันที่นึกออกไหมครับและทีนี้ถามว่าคุณจะไปเช็คดวงคุณได้ยังไงเราไม่ได้พิมพ์ตอบนะครับถ้าพิมพ์ตอบให้เวลาเรานะครับผมนะถึงประมาณสักตีสี่อันนี้คงจะทัน
อืม ครับ ไม่ควรพิมพ์ตอบนะครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับหลายคนเข้าใจผิดโดยเฉพาะเมื่อวานอธิบายกติกาไป
ฮะ ฮะ
หลายคนเนี่ยพอนอกรอบจบรายการเนี่ยจบรายการที่เห็นนะถามคำถามมา
ฮะ ฮะ
อันนี้ต้องยืนยันนะครับว่าไม่ได้คือเครื่องแท็บเล็ตตัวเนี้ยที่ใช้ดูดวงเนี่ย
อ่า
ทีมงานเป็นคนถือ
ฮะ
เขาดูดวงไม่ได้
อืม
นะครับหรือผมถือผมก็ไม่ดู
เราลองให้เขาดูดวงไง
เออเขาก็มั่วฮะ
เราก็ลองดูสิ
หรือถ้าเกิดผมถือผมก็ไม่ดูให้นอกเวลา
ฮะ
เราจะดูในช่วงที่เป็นเวลารายการเท่านั้น
ครับ
รายการที่เรากำหนดเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตามกติกาเราให้ชัดเจน
ครับ ฮะ
นะครับผม
กติกามันง่ายนิดเดียวนะครับผมนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ติดตามกันต่อเนื่องส่วนคนที่บอกว่านะครับชีวิตไม่เคยแตะเลย Facebook นะครับผมไม่รู้จักเลยมาร์ค
นะครับผม
ซักเคอร์เบิร์กคือใครนะฮะทางไลน์ไม่เคยแตะเลยไม่รู้ว่ามาจากประเทศเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะ
ครับผม
ไม่รู้ช่องทางอะไรเลยเกี่ยวกับในเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับผมนะคุณไปติดตามนะฮะรายการของหมอต้องอีกหนึ่งรายการ
ครับผม
นะครับผมทาง True เจ็ดสิบเอ็ด และ True สี่สิบแปด นะครับวันเสาร์สี่ทุ่มสี่สิบห้านะฮะสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับแล้วก็ทาง
ครับ นาทีครับผม
ซี ที เอช หนึ่งสองหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นั่นคือช่องทางที่เราจะไปเจอเจอกันนะครับผมนะฮะยังเป็นรูปแบบนี้ทั้งหมด
นะ ถูกต้องครับ
นะเออตามนี้
ส่วนช่องทางอื่นแบบนี้ในรายการสดเนี่ย
ฮะ
ก็เดี๋ยวขอพิจารณาเพราะว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่พิจารณาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวยังยังไม่แน่นอนก็เลยยังไม่ขอพูดออกไป
อืม ครับผม นะฮะตามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราย้ำกันนะครับผมกติกาเราง่ายมากนะครับทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆนะฮะนั่นคือช่องทางทั้งหมดที่เราจะได้มีโอกาสติดตามกันนะครับผมนะฮะเราจะบอกย้ำอย่างนี้แหละในทุกๆวัน
นะครับ ครับ ครับ
นะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะเปิดมาดูรายการเราอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดมาเจอเจอก็จะได้อัปเดตข่าวสารกันสักหน่อย
อืม ครับผม ครับผม
นะครับผมตามนี้นะฮะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับวันนี้ผมคิดดีแล้ว
ฮะ
ผมวันนี้ผมผมคงผมมีเสื้อยันมงคลจักรวาลซึ่งผมไม่ได้ออกมานานแล้ว
ครับผม
จะเอามาทิ้งท้ายในช่วงเขาดาว
ครับ
จะมาเขาเรียกว่า มาให้เป็นที่ระลึกไม่ได้แจกนะขาย
อ่า ครับผม
นะครับเพื่อ
งั้นคุณอย่าใช้คำว่าให้ที่ระลึกครับผมใช้เป็นคำอื่นขายเป็นที่ระลึก
มาขาย เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาทำรายการใต้ดิน
เออ
นะครับเพราะงั้นผมก็ใครส่งท้ายแล้วล่ะคุณคงไม่มีโอกาสจะได้เสื้อล็อตนี้ในรายการนี้รายการสดละ
อืม นะครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวในเบรกต่อไปจะเอามาโชว์
นะฮะ
ว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เปิดรายการใหม่ๆเพราะแรกๆเรามาขายกัน
อ่า
นะฮะเพื่อเอาเงินทำบุญ
หลังๆเนี่ยพูดตรงๆคือด้วยความที่ว่าเวลาจำกัดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงเราไม่มีเวลาเลยแล้วก็
ครับ
เอส เอ็ม เอส คือในแต่ละวันเราไม่เคยดูหมดเลยนะฮะมันก็เลยแบบก็เข้าใจอ่ะคุณก็อยากดูดวงอะนะเพราะฉะนั้นพอคุณอยากดูดวงเราก็พยายามอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะเรื่องของเอ่อเอ่อเขาเรียกนะสิ่งของต่างๆเราก็เราก็ละเลี่ยงไปนะครับผมเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็มีเวลาซะหน่อยเราก็เลยจะเอามาพูดถึงกันหน่อยนะครับอ่ะช่วงแรกนี้ขอบคุณด้วยนะฮะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับขอบคุณเครื่องดื่ม
ครับผม อืม ครับ อืม
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับชีวิตไม่มีลิมิตนะครับสนับสนุนรายการของเรานะกับรายการต้องแม่นมานะครับตั้งแต่วันแรกเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะ สำหรับคนที่จะดูดวงย้ำนะฮะ สี่แปดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ส่งแค่ภายในวันศุกร์นี้นะฮะ
ครับผม
เออหลังจากนี้เปลี่ยนเบอร์ เอส เอ็ม เอส นะครับนะครับผมแล้วก็ไปติดตามผ่านทาง
ครับ
Facebook และ YouTube นะครับมาตอนนี้โอ้โหหมอต้องเวลาไม่ทันเดี๋ยวเบรกก่อนไหม
เบรกก่อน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 
เบรกก่อนดีกว่าเบรกก่อนดีกว่านะครับผมตามนี้
จะได้ไปดูยาวๆทีเดียว
เออนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกก่อนเลยดีกว่านะครับช่วงหน้าฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูดวงกันแบบเต็มๆเลยนะครับช่วงหน้ากลับมาครับกับต้องแม่นครับ